ไปกินแล้วกินตู้ไป
ว้าย
เรียกการบาทเลย
นั่งป้อนชื่อบริการป้อนได้เดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่สิเมื่อป้าที่ว่าน้อยก็บ่ไปนำมื้อนี้
ปั๊มมัน
ตบมือเออ พ่อนพ่อนพ่อน
เพื่อน
ยิ้มมายิ้มมายิ้มมาเนี่ย
เฮ้ยนี่มาเนี่ยก็นี่มา
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานนะประตูแน่
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนได้สิเมื่อบ้านนะยิ้มหวานให้แล้วแน่
เออเอาอยู่อ่ะเอามา
ยิ้มมา
ใช่
เด้
บอกเลย
สิให้ก็ให้ได้แล้ววะจังไรบอกกินผัดชีนั่นอีกได้แล้ววะทะเลาะเราอยู่
ก็ไปเลยมือนี่
วิธีกินข้าว
ตุ๊กตาหน่อยนี่
วิธีกินข้าวต้องเปิดกาบให้เบิ่ง
โอ้ยบุกนึกว่าป่า
กาบกาบ
กล้าต้องนั่งต้นน้อยเดียวนี่
เจนต้องนั่งตัวน้อยต้องมีโต๊ะอันนั้นนะไปโต๊ะแบบว่าทางหน้ามันแบบว่าบ่อยเฮาอันนั้นมันก็มีอยู่ตัวเด็กน้อย
แสนปลายไปสิสั่ง
โต๊ะเดียวเลือกอะไรนี่ก็ได้
สบายดีเด้
เราก็แม่เขาจะได้โต๊ะนี่วะ
อป้าลุงบัดจุโกทุกคน โต๊ะนี่บ่แม่นซื้อห้านนะบ่
พ่อไปทิพย์เด้กับรถนั่นเด้
เออ
เอ๊ะกับรถ
ซื้ออยู่ห้านนั่นนะ
นี่นะ
80,000บ่
80,000เลยวาสนามีสองอันพุ่นแน่ ซื้อมาหนึ่งพอพนังมันฮัก
เดี๋ยวเนาะคนไหน
แล้วก็ซื้อใหม่อีกวันนี้ แข่งมันเล่าเลย พอพนัง มีสีเหลืองกับสีเขียว <laughs> นิดหน่อย80,000ได้หน่อยกะมีหน่อยกว่านี้อีกเนาะดิเนาะ นั่งแบบย้อนแข่งกันแบบว่าบ่มีอันนี้อันนี้มีแต่อันพิง อ่ะพอดพอดกินข้าวแล้วก็พอดน้ำ ถ้านั่งหนนะจะอ่อนเด้ ยูริบ่กล้าย่างไปใส่เด้อยูริ
มามามา
ย่างนี่ก็ยูริมึงเนี่ยผู้ตู้สิไปป้าละฮะ ยูริเอ้ยมึงแน่ผู้ตู้ไปป้าละผู้
เนี่ยที่อยู่
บ่มันเช้าย่านได้แหละ
เอาอย่างไร
เช้าย่านแล้ว
ไปนี่
ไปไหมลูก
เห็นป่ะ
แน่ผู้ตู้สิไปใช้นะผู้ตู้ถือกระเป๋าแล้วผู้
ไปนั่น
หน้าผู้ตู้สิไปได้นะ
เดี๋ยวจะ
ย่านบ่ได้ไปเที่ยวบ่จักอันนี้ เดี๋ยวบ่ยอมไปใส่
โอ้ว่าเพื่อสิได้ออกไปพอว่ามันเป็นเรื่องง่ายเนาะ
แม่นสิได้ออกง่ายๆติ
แต่มือให้นะมันจะเบิ่ง
เพิ่นลูกสาวข้อยกินข้าวก็เป็นไตตุ้ยไตพี่อยู่ดอก
ซื้อพักมาให้ด้วย
พูน พักหยังอีกดอกบรอกโคลี แม่นบ่ ดอกผักขี้เหม็น เหม็นเหม็น
หัวสะเพร่ากับมันฝรั่ง สามอย่าง
บ่ให้มันขี้ดื้อบ่ให้มันนั่นไปสายเนาะ
ที่เหลือยังมีอยู่
เมตามินรวมอยู่นั่นหมด <laughs> บ่จักหมักบ่จักดอกบรอกโคลี่บ่จักมันฝรั่ง
อันห้านี่คือว่า
บ่จักแครอท
แต่ว่าห้านี่ก็มีแจ็คนะ ห้าหยังชื่อนะ
หั่นนะ อ๋อหั่นอันนั้นนะอัน
ที่ พีนะ ซีพีแต่บ่แม่นซีพี ปลาแซลมอนมีจ้ะ
มี
มีบ่
ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ตบมือตบมือตบมือ
ไปซื้อเองรถนะ
ตบมือน่ะ
บ่อยู่บ่อยากออก
ออกแล้วนะไปสอได้ไม่ได้ซื้อให้ได้
พูด
จะเอาหรอกเจนนี่นะ
นะ
เลือก ดินข้างนอก
ออกอะไรสองสาม
นะโอ้ปืนเทวเลยนี่โอ้ตาย
เรื่องของเธอเนาะ
ซองนี่ว่าขาดดิซองนี่
มันก็ได้หลายเฮ้ย
แล้วกูไปแล้วมึงไปป่ะ
ก็บ่ซื้อหยังติไปแล้วก็มา
มันพูดได้ว่าอย่างนั้นดิ ว่าบ่ซื้อเห็นว่าตอนนั้นก็ซื้อนมให้ดิวกับเจนี่อยู่ด้วยกัน นมให้เจนี่ค่ะ
ไปโลดไปโลดซื้อกุ้งมาทอดกินพร้อม สิแก้มือใหม่นี่
กุ้งทอดบ่แซ่บ กุ้งทอดบ่แซ่บนะ
โอ้ยสิแก้มือใหม่มือนั่นใส่แป้งมันแล้ว
มาพี่ยะ มันบ่เรื่องบ่กรอบไปยัง
สิแก้มือไหมก็บอกให้ซื้อฉันจะบอกให้ซื้อมาใหม่
เพิ่นพาไว้อยู่เป็นครัวผู้เดียวเพิ่น
น้ำมันก็สิผมเด้
ว่าครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรก
ยำกุ้งทอดกรอบ
ใช้
ไก่ก็แซ่บกว่าเนาะ
ออกไป ไปซื้อตีนไก่แล้วมาทอดกินค่ะ
ตีนไก่แซ่บกว่าเนาะ
ถืออีกดิ
ถึกอีกฉันก็บ่ซื้อแต่บ่ต้องซื้อกุ้งฉันก็บ่ได้มัก
มันกรอบกว่า
ซื้อตีนไก่มาทอดกินเด้อเด้อ
บอกแม่
บอกเธอแล้ว
เอาเธอสิไป
เอาก็ไปกับเธอเนาะ ไปผู้เดียวมันก็ นั่นได้บอก
มันอยู่ผู้เดียวดิ
ไปกับเธอใครแน่หิวของซื่อ
ซื้อมาให้กินดีกว่า
ว้าวอยู่ว้าวกินนี้
บอกยัง
ว้าวเมื่อกี้นี้บอกว่ามันบ่ได้เด้อให้เด้อจากร้านจากใด
บ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินจังใดเธอจนเว้า
มันเว้าแล้ว มันโครกเครกออกไปข้างหนึง
<laughs> ว้าวกินนี้ยังสิว่าให้ซื้อมาให้กินอยู่
ว่าจริง ตอนฟังอันตอนนี้อันเว้าแล้วได้ยินอยู่แต่มันโครกออกไปข้างนอก
<laughs> โคตร
ผู้เพื่อนตัวสีบ่
ว่า มันต่ำเสาแล้วมันกลับขึ้นมาใหม่ <laughs> ว้าวกินนี้นะเจนเนาะ อ่าน ดูข่อยยังฮู้จักโอ้ย
อย่าเห็นลูก
มันเว้าหยังเนาะเจนเนาะ โอ้ย
เบิดแล้วเก่งเก่ง
เก่งแท้เด้นี่ ลูกสาวข่อยนี่ แม่เอ้ยยูริบ่กล้ากระดิกเลย เอ้ยยูริบ่กล้ากระดิกโตเลยบ่ทันใจจกกินเองงั้น
อย่าจก บ่ได้
เหินถ้วยปลาแพ้ซื้อมาให้นี่
เอ้ย ชื่อมามันสิใส่กับข้าวเพิ่น
ว่า ซื้อมาใช่
บวงมันก็มีเลย
ถ้วยปลา
บวงใหญ่ ซื้อมาซื้อมาบ่
ของเอื้อยนั่นชื่ออันของเอื้อยยังนะไอ้แป้งเนาะพี่แป้งเนาะ
พี่แป้งนะ พี่แป้งก็คักสวยแล้ว
มีถ้วยปูถ้วยปลาอีกได้
มีคนจองน้ำผู้ของพี่แป้งฝากมานะ
เอากระดาษแห้งเช็ดก็เจ็บแล้วกระดาษเปียกกว่า
โอ้เจ็บพยามัน ใหญ่เลย
ไงสิ
ใหญ่เลยต้องเฮ็ดให้มันแห้งๆด้วย
เตะลงจากเก้าอี้ลง
เดี๋ยวจะได้เฮ็ดนะนี่ อันนี้แค่ได้แห้งแต่นั่นยามัน
นะเจนเตะลงจากเก้าอี้แล้วเป็นยังจ้ะ
อยู่นี่ขนมมังนาวนี่นะ
ขี่สร้างขี่ม้า
ขนมขี้ม้าได้ยูริ
ขี่ม้าได้นะ
ขนมขี้ม้าได้ขนมขี้ม้าไม่อ้วนได้นะ โอ้ยูริมาเล่นน้ำอีกแล้วมันนี่
ดี
ขนาดมื้อนั้นว่าอยากกินกุ้ง พอเอามาให้กินแล้วมันบ่กิน ยูริ
กินข้าว
ยูริไปเอาขนมอยากกินขนมบ่
อะไรปะ
ไปเอาสาหร่ายไปเอาสาหร่ายน้ำ
ไม่ไป
โอ้ยแม่เธอบังมันก็เอียงเบิ่งเมื่อกี้นี่นะ
นั่งซื่อนั่งซื่อตรง
เบิ่งเลย
นั่งซื่อ
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
นั่งนอกเลย
อยากพ่อนแน่อยากกินแน่
ยกขวดไว้เลย
งอกวดอะไรกินนะ มันบ่กินได้แบบนั้น วาสนาคือกันถือกวดมาให้แล้ว มันบ่อยาก มันฉลาดคือหยังขนาดอัน ถ้าตอนมันไข่มันหยังแบบว่ามันย่านเอายาใช่ มันไปถือกวดยังบ่เปิด ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อน
เออ
ปิดก่อนปิดก่อน
ไปบ่
ย่าตัวเฮ็ดนั่งนั่ง
อยู่นี่
โอ้สไลด์สไลด์ยูริ โอ้
โดนป่ะ
โอ้ยปิดโทรทัศน์ก่อน เดี๋ยวจะปิดไว้เด้อปิดไว้เด้อ มันสิว่าจั่งใด
ไหน
ใจกัน
มือ
ใจ
ไป
เหยียบลงนะป่ะ
มันหันเบิ่งมันหันเบิ่ง
บ่แล้วลูกบ่แล้ว
ตบมือตบมือตบมือ
ตบมือกัน
ตบมือยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน เบิดเวลาค่ะกินข้าวอิ่มแล้ว
เขาเนี่ยมันไม่ได้เบิ่งดิ
แมนถ้าเจ้านั่นเจ้าต้องกินข้าว มันหมดเวลาแล้ว
จ้า
เนาะ
สบายดี
ก็คือไอ้วิวไอ้วิวนี่บ่จ้างเวลาไอ้วิวนะว่าให้อย่างเดียว เพราะเราได้เป็นคืออย่างนี้ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้ติ
แต่บ่เราทางยังนักกูเอื้อยมันอยู่ยากติ
เออแต่ว่าแม่น ยันเจ้าชูมันบ่ได้อีกเลย <laughs> บ่จ้าตอนนี้นะ ขนาดจำนี่มันอัน ประตูเงือดมือใส่ละผากมันชุมนี่จับมือประตูมาหักก็ <laughs> เอาประตูเฮ็ดจังซี่ได้เฮ็ดจังซี่ได้มันก็จับกระปั้นมือประตูมามันก็หักทีละนิ้วทีละนิ้ว มันก็โตทำนี่นะ เฮ้ย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่อ้วนบ่หรอบ่
เบิ่ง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 
อ้วนให้ด่าบ่โอ้
ว่ามันจักควมซำใด พูนโอ้ยกินกากินเกลือ
คือบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้วะ
เอาเราก็ดีแล้ว <laughs> เราดีแล้วเด้
บ่
เรา
ดีบ่คือนี่
เราดีแล้ว
บ่ดีบ่ดีบ่เห็นเลย
เรามานะคะ
บ่เห็นเลยแหละนะ
เจนเจน
ชื่อ
เจนเจน เจน
ชื่อซ่องแล้วนะ
เจนเอ้ย เจน ตานั่งนะนั่ง มึงแน่ไหนนะ มีหางถอนหายใจง่ายอีก นี่ เพื่อน พูดพูด นี่ มึงแน่เอ้ยยูริยังบ่กล้าอ่ะ ยังบ่กล้าไปผู้ ผู้ไปเล่นน้ำเอ้ยผู้ มึงแน่เอ้ยยูริกินสาลายนะไปญาติเอ้ยยูริไป
นอนจะ กินก็ได้นอนนะ
เด็กน้อยทีมีหยังบ่
กินแล้วก็ลิ้นแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินกินแล้วก็นอน กินนะเฮ้ย กินนะ
อ้วนกินนะ
กินนะ
สบายดีก็ลูกสบายดี
สวัสดีเออเก่งนี่หว่า กินนะ กินนะ
นี่อ้วนกิน
กินนะก็ว่าเฮ้ย
นี่เรากินเนี่ย
หมดแล้วอู้ตู้ดิ หมดแล้ว บ่ว่าอันให้กิน หมดแล้วพุ่นน่ะนี่เด้นี่น่ะยังบ่เบิดกะ ช่างเดถ้ากินนะ หมดแล้วติ ใช้ให้กินบ่นะ อ้าหัว <laughs> พุ่นว่า เฮ็ดเทื่อออกมาแล้วให้กินด้วยนะ <laughs> พุ่นว่า แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ยูริแซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
<laughs> พุ่นว่า
แซ่บสิลูก
อันนี้บ่ลูกอันนี้บ่อันนี้บ่นี่บ่ อ่ะ เออ
บ่ได้จ้อย
เอา คนขี้ดื้อเนาะเฮ็ดแนวใดกะเขาชบใส่เบิดไปเบิด คิดเบิ่งมันนอนแน่นะในรถนะมันนอนในตักเฮานี่ มันปีนขึ้นยืนขึ้นนั่งตามันน่ะรับ บ่ได้คืออัน นางวิวได้นางวิวนี่หมุนเขาแค่มันรับเนาะไปในรถมันชนิด อันนี้ปะขน าดรับได้ยังปีน ว้าว่าแบบที่ว่ามันนอนแต่ละมื้อนะวะ หมุนไปเลยได้
ดืดไปเลย
เออ ลูกยืนก็ยังรับหนนะ
ใช้หาแม่เห็นบะ
หาน ดื้อสุดยอดนางเดื้อนี่ นางวิวบ่ได้ครึ่งครับ แซ่บแท้เด้นี่หาเรากัดบ่ถึง <laughs> เอาแต่จับแต่สาลายมันน่ะเป็นหยังถูกมันเบิดเลยนะ
คักนะ
เบิ่งกินแม่ ฉันจะเล่าให้นะ
ใส่
เรื่องเจ้า
เอาจับเอาสิสะดุ เบิดแล้ว
ไม่ใช่บ่
จับเอาสิจับเอา
เจ้าหนึ่งบ่
ก็ทำแม่ เชื่อ
จับเอาลูกเออมาใหม่เลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่ เอาอีกบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ คุณน่ะยาตัวนั่งผู้เดียวแล้ว
ปู
ปูกับยาน คือบ่ไปเล่นน้ำปูมันนี่ ฮะ
เดี๋ยวข้างนอกว่ะ
ยายปูเอาเมียนยากนี่วะ บ่อยู่
จะนอนข้างนอกว่ะยันจะไปนอนข้างนอกโดนไปจะนอนพอว่ะ
ยันปูเอาบ่นี่ยันปูเอาไว้บ่นี่ฮะ ยันปูเอาเมียนเฮือนบ่นี่ฮะ อิ่มแล้วนะ
พอได้ลูก พอแล้วบ่เอาให้แม่จับอันนี้
อยู่ดีเอ้ย โทรศัพท์ไป ตู้โทรศัพท์เจ้าจ้ะ ตู้ ยันบ่ได้ไปนะนี่นะ
มันดุนี่สิ
ไม่ต้องกินดีไหม
เห็นหน้ากำลัง
ฮะ
ไม่เห็นหน้า
ทุจาก่อน ทุจ้า ทุจ้า จ้า
เอามา
อยากจะอยากนะ
ทึกหน้า
อย่าดีดาติ
ทึกหน้าทึกหน้า
อ้วนเลยกันหูแล้ว
หืม เนี่ยโอ้ยัง
ลืมเลย
มันไม่ได้อยากเที่ยวอะไร
ไป
เออว่านี่เนาะ
ไปเอาสาลายไป
ในเซเว่นเนี่ยซอง49
ไป
บาท
นี่เท่าไหรคะ ในบ้านเฮาเลยค่ะ
บ้านเฮา198,000
ช่องหนึ่งนะ
กล่องหนึ่ง
กล่องเงินที่เธอซื้อเอาคืนนี่
อืมอยู่ไทย
บ่ แซ่บบ่
แซ่บอยู่มันละลายไว้เวลาสนาม
บ่เอามาชิมมึงดูค่ะ
เบิดเลย
ช่องเดียวนี่ตาย ช่องเดียวนี่49 บาทว่ากล่องหนึ่ง
สองเซเว่นไหน
เออก็แพงแหละ49 บาทพู
ยังบ่อยาก
มันถึงช่องหนึ่งชาวปลายพัน เกือบ30
อะไรบ้านเฮาเซน ห้าเอื้อยยัง
เรียบปุนาบ่ เท่าไรนะอันมึงชื่อมันนั่นนะ
เราเมื่อเลย
เมื่อแล้วเราอัน บ่เตียงเมื่อส่ง ส่งฮอดบ้าน บ่ต้องไปเด้ออยู่น้ำประตูไม่ตู้เด้ออยู่น้ำยากับปูเด้อแกงหัว เอาเลยตัวเลย <laughs> เอาเลยตัวตัวเลยตัวเลย ตัวแล้วตัวแล้วทางนี้ก็ตบมือเสีย โอ้ยบอกว่าตัวแล้วตัวเลย
น่ะตัวนี้
อ่ะ ไฟก็สิไปอันนี้นะ ขนาดอันนี้ยังว่าอันที่อันเราอัน อยู่อันอยู่พุ่นนะที่ยังอ่ะบอลถ้าไปกินชาบูนะเขาชิอุ้มก็ให้เขาอุ้มเลยนี่นะ เขาชิอุ้มก็ไปของเขาเลยนี่นะ
ว้ายบ่ละ
ไปน้ำเบิดอันนี้นะ
อยากคนอัพเตะอยากคน
อืมบริการจากนี้
ไปดิไปลูกไปดิก่อนลูก
ยังนะยังนะยังนะ
แต่ว่าตัวนี้ไหม
ยังนะ ยังนะ
มาดิ
ไปดิก่อนลูกไปพอให้เราไปลูก
อีลูกนะ
พอให้เราไป
เอ๊ะเอาไปป้า
พุ่นทางนั้นได้ขี่คอเลย ทางนั้นได้ขี่คอแล้วไปแล้วพุ่น เพิ่นแม่น่ะเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ซ้อเพิ่นน่ะ
เฮ้ย มาเลยตัว
ไปยาเนาะ ได้ไปก็ไปพ่อ
กิน
บนหลังเป็นตุ่มบ่ โอ้ พอบินหัวบินหัว บินหัว ปวดหัว ตี ตีเลย
นี่ คนกี่ดื้อนี่นี่
เอาไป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 เอ๊
นี่ อ่ะแม่ให้จับอะติว อะติวมาแล้วนี่ อะติว
โอ้ยโอ้ย
โอเค
เอาไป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  บาย
นี่คนกี่ดื้อนี่
กินหัวหน้าเน่
นี่กินหัวล้านนะ
เห็นนายย่อ เห็นนายย่อแล้ว เห็นแล้วค่ะ
โอ้ ไป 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 เข้านอน
ตีสบาย ตีสบาย ตีสบาย
ไปนอน ไปนอน
โอ้ย ประเด็นคือหยังบ่จักเห็นอยู่เลย
อ่ะ ไปนอน
หากบ่ได้อ่านเบิ่งนะ
อ่ะ ไปนอนไวๆ
แม่บ่ได้เห็นเรื่องนี้
ไปนอนไวๆ ไป
เพราะว่ามันเกิดประเด็นนะ
จ้ะ โอเคจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมาน้อยเฮาก็สินอนได้นะ จักสินอนหรือว่าเอาลงอู่ จะว่ามันหัวแอกจ้ะ
คอนี่
แม่นบ่
ตู้ไว้ในคอนี่บ่
โอ้ย คนมันเหม็น
นี่
ห่านหัว โอเค ปลาดุงเลย <laughs> จากนั้นมันหัวจะได้ <laughs> เอาที่นอนได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจนนี่ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่านเหนือเจย